สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 2 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 965 508 สำหรับ 96 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 55 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 508 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็เข้า 08 นะครับผมตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 29 สำหรับวันที่ 29 นะครับผม เลขในตารางจะมี 918 452 นะครับผม 5 กับ 8 นะครับผม 5 มี 51 52 53 54 และก็ 56 สำหรับ 8 นะครับ 81 82 83 84 แล้วก็ 86 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม 44 88 แล้วก็ 99 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม แอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมคือ 412 นะครับผม 951 784 156 และอีกชุดหนึ่งนะครับผมคือ 958 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 5 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผม 56 54 แล้วก็ 53 8 มี 82 83 แล้วก็ 84 นะครับผม เบิ้ล 44 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 412 951 แล้วก็ 156 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ